อ่ะมาอีกหนึ่งสาวนะคะนางเอกช่องสามของเราน้องพีพีปุญญ์ปรีดา
ค่ะ
อ่านี่
แม่ปราง
อ่า
แม่ปรางจาก
แม่ปรางจากพรหมลิขิตค่ะเขาบอกเลยนะคะเรื่องนี้ได้รับเล่นคู่เป็นพระนางกับน้องเก้านพเก้าค่ะเขาบอกว่าน่ารักมากร่วมงานแล้วสบายใจ
ใช่ อืม ค่ะ
เรื่องนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นคู่พระคู่นางกันที่แบบว่าดูแล้วเคมีเข้ากันเขาไปถ่ายที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะคุณเขาบอกไม่ว่าจะเสื้อผ้าหน้าผมบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยดูในมอนิเตอร์ภาพออกมาสวยดูแล้วอบอุ่นเขาบอกว่าตัวนะคะคุณชายสรุตเนี่ยที่รับบทโดยเก้านพเก้าเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นคนที่แบบว่าเอาใจโรแมนติก
อืม โอ้โห ค่ะ อืม เป็นผู้ใหญ่
ขี้เล่นน่ารักนะคะแล้วก็เป็นนักการทูต
อื ม อ่า
แล้วก็ตัวชีวันเองเนี่ยเขาบอกว่าไม่รู้ด้วยความเป็นเด็กอะไม่รู้ว่าการที่เขามาดูแล take care เนี่ยโรแมนติกอย่างนี้เอาใจขนาดนั้นเนี่ยจะคือความรักอุ้ยดูแล้วขนลุกนะคะเขาบอกร่วมงานกันแล้วสนิทสนมกลมเกลียวกันขนาดไหนนะคะรวมถึงไปถึงสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยยิ่งทำให้ผูกพันนะคะกับน้องเก้าเดี๋ยวไปฟังน้องพีพีกันเลยค่ะ
อืม โอ้ยหวานจัง
พีพีปุญญ์ปรีดีนะคะ มาจากละครเรื่องพรชีวันรับบทเป็นชีวันคู่กับคุณจรุตพี่เก้านพเก้าค่ะ เป็นรีวิวคุณจรุตหรือว่ารีวิวพี่เก้า อ่ะคุณจรุตเขาจะเป็นคนที่มีความโรแมนติกมาก เป็นคนที่ละมุนแล้วก็จะคอยป้อนความรู้สึกความรักให้เราเสมอ เพราะว่าด้วยความที่ชีวันเป็นเด็กค่ะ ก็จะไม่รู้ว่า นี่คือความรู้สึกอะไร นี่ใช่ความรักหรือเปล่าอะไรแบบนี้ แล้วก็เป็นคนที่ สะอาดสะอ้านเป็นคนเป็นระเบียบ แล้วก็เป็นคนฉลาดมาก เพราะว่าเขาเป็นถึงนักการทูตค่ะเก้าเป็นคนน่ารักค่ะ <laughs> เขาเป็นคนแบบ <laughs> คือช่วง ช่วงแรกๆอ่ะแน่นอนมันต้องปรับปรับกัน แต่ว่าพอเราเริ่มรู้จักกันมากขึ้นทำงานร่วมกันมากขึ้น <laughs> ก็ก็เริ่มรู้ว่าอ๋อพี่เก้าจริงๆแล้วเขาเป็นคนพูดเก่ง คุยเก่ง เป็นคนตลก เป็นคนแบบ หัวคิดจริงๆเขาเป็นคนคิดเก่งคิดไวมาก แล้วก็เป็นคนความคิดดีแล้วน่ารักค่ะ รู้สึกว่าทำงานกับพี่เก้าแล้วสบายใจช่วงแรกๆน่าจะเป็นหนูพูด พี่เก้าอาจจะฟังบ้างไม่ฟังบ้าง <laughs> ส่วนหลังๆน่าจะเป็นพี่เก้าพูดมากกว่าค่ะ พี่เก้าหลังๆหนูพูดไม่ทันพี่เก้าเลย เอ่อแรกๆก็คือพี่คินเขาจะจัดเวิร์กช็อปให้ก่อนค่ะ แต่หนูว่าสิ่งที่ได้ละลายพฤติกรรมกันจริง ๆ คือการที่เราเข้าไปทำงานร่วมกันแล้วคือพอเราไปถ่ายที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ มันเป็นการที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยกันแบบเป็นอาทิตย์แบบเต็มๆโดยที่แบบถ่ายละครเสร็จปุ๊บขึ้นไปนอนตื่นเช้าอ้าวเจอกันอีกแล้วกินข้าวด้วยกันคือมันทุกอย่างมันกลมกลืนกันหมดเลย ไม่ว่าจะทั้งพี่เก้าหรือว่านักแสดงท่านอื่น ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่า มันเหมือนเราเห็นกันหมดแล้ว แล้วก็ด้วยบวกกับเวลาถ่ายน่าจะใช้พี่ไม่แน่ใจว่ามันค่อนข้างใช้เวลาหลายเดือน มันก็เลยทำให้ ในแต่ละวันเราตื่นเช้ามาเราเจอเขาตั้งแต่เช้ายันมืดกลับไปแค่นอนตื่นมาเจอกันอีกแล้ว มันคือเหมือนเราเห็นกันและกันหมดแล้วทั้งกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือด้วยความที่เราสบายกันทุกคนแล้วเราก็เปิดรับทุกคนมันก็เลยแบบสบายใจต่อกัน ด้วยบรรยากาศคือจริงๆอ่ะคุณสรุตกับชีวานะคะพอเขาอยู่ด้วยกันอ่ะ มันมีความน่ารักความโรแมนติกความกุ๊กกิ๊กแล้วก็ความตลกอยู่แล้ว แต่พอมันยิ่งไปถ่ายทำที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยด้วยภาพบรรยากาศ อากาศแล้วก็เสื้อผ้าที่ใส่อย่างเงี้ยมันแบบอืมมันยิ่งละมุนอ่ะคือหนูเล่นแล้วหนูยังรู้สึกว่าแบบสองคนนี้แบบตัวละครสองตัวนี้น่ารักจังเลย มีค่ะมีบ้างเป็นแต่อาจจะไม่ใช่ทุกฉากด้วยเวลาที่จำกัดก็รู้สึกว่าน่ารักนะ <laughs> รู้สึกว่าตอนถ่ายไปแล้วก็เอออยากอยากเห็นแล้วว่าพอตัดต่อออกมาหรือว่า on air ออกมาละครพรชีวันจะเป็นยังไงค่ะ
น่ารักทั้งคู่นะ
ใช่เป็นเหมือนคู่พี่น้องคอยดูแลกันตลอดนะคะก็รับรองว่าเรื่องนี้ถ้า
อืม จริง ค่ะ
on น่าจะดังนะแม่นะ
จริงค่ะนะคะ
ตอนสุดท้ายด้วย
พรชีวันนะคะ
ใช่